เอาไหมลงขยะ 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 ไม่เอาเราต้องสู้ใช่ไหม
จริงๆโครงการนี้ก็บ่แม่นว่าบ่ดีเดะมันดีอยู่แต่ว่าก็อยากฝากเพิ่นว่าคันเพิ่นอยากเฮ็ดอีหลีนะแม่ค่ะให้เพิ่นไปเฮ็ดหม้องอื่นซะ
ก็บ่เห็นด้วยบ่เอาเฮ็ดจั่งใดก็บ่แม่นท่านจะสร้างก็สร้างด้วยความบ่พึงพอใจของชาวบ้านนี่แค่เป็นผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับนะ มหาศาลแต่ว่าน่าสงสารคือชาวบ้าน ได้รับเต็มๆคือมลพิษมลภาวะสิ่งแวดล้อม
เมืองกาฬสินธุ์กมลาไสยเป็นอู่เขาอู่น้ำสมมุติว่าจะมาตั้งโรงขยะพวกพ่อแม่พี่น้องที่เฮ็ดเขาเฮ็ดนาอยู่นี่เสียจังไดครับเกิดน้ำเสียไหลมาเทมาเขาก็สิตายแม้แต่ปูปลาหากินก็สิลำบาก
ไทบ้านนี่บ่เอาแต่ที่แรกเลยค่ะเพราะว่าเพิ่นเคยลงมาประชาคมเด้ไทบ้านก็บ่เอาลงมานี่จนว่าเพิ่นสิย่างออกจากบ้านเฮาบ่ได้พุ่นล่ะ เพราะว่าเพิ่นเครียดแฮงว่าไทบ้านนี่รุนแรงเด้ต่อต้านบักคักเด้ไทบ้านนี่บ่เอาเฮ็ดจังได๋ก็บ่เอา เพราะว่าเฮานี่รับอันนี้เต็มๆอยู่แล้วไทบ้านเพิ่นฮู้ว่าอันนี้มันมีปัญหากับชุมชนอยู่แล้วแล้วก็ยังสิมามีอันที่สองนี่ไทบ้านเลยบ่ยอม ตอนแรกๆมันมีผลกระทบอยู่เด้ค่ะมันมีผลกระทบกับชุมชนเฮาอยู่เพราะว่าช่วงนั้นมันสิมีฝุ่นดำเด้ค่ะฝุ่นดำแล้วก็ ไถนาที่อยู่ใกล้ๆนะคะชาวนาที่อยู่ใกล้ๆบริเวณที่เขาเจ้าสร้างโรงไฟฟ้าต้นเขาเพิ่นนี่วางไว้นี่มันจะมีแกบดำเลยเด้ค่ะเกาะเลยนะคะเขาก็มีการปรับปรุงแก้ไขอยู่ แต่ว่าช่วงนี้สิบ่เห็นชัดนะคะแต่ว่ามันสิเป็นฝุ่นเฮาก็สิมันอาจจะเป็นฝุ่นที่เล็กลงเฮาเลยมองบ่เห็น
มันจะเป็นฝุ่นละอองโดยที่เฮามองด้วยตาเปล่าบ่เห็นหรอก ถ้าแต่เบิ่งครั้ง สองบาทนี่ก็ จังน้ำดื่มน้ำใช้นี่ มันก็เกิดมีสารปนเปื้อน สิ่งเจือปน ซึ่งณขณะนี้ชาวบ้านนี่จะบ่กินน้ำอันนี้เลยกินบ่ได้
ตามที่เฮาสอบถามไทบ้านก็สิมาเว้าสู่ฟังว่าเนี่ยก็มันอาจจะมีผลกับอันโรงไฟฟ้านี่บ่
เฮ็ดนาก็บ่ได้กินก็เหม็น แมลงวันก็หลาย กินข้าวก็ต้องกางมุ้งนะครับซึ่งปัจจุบันนี้โรงชีวมวลกะพอแห้งแล้วนะครับ
นี่เพิ่นสิเอาบ่ลงขยะเอาไหมลงขยะ เอาไหมลงขยะ เอาไหมลงขยะ
คือความต้องการของชาวบ้านที่ค้านพร้อมกันเมื่อไรชาวบ้านบ่เห็นด้วยบ่เอา ว่าจังได๋ก็บ่เอาแม้ท่านจะสร้างก็สร้างพวกผมบ่เอา
คันมีโรงไฟฟ้าชีวมวลแล้วยังจะมีโรงไฟฟ้าขยะจากขยะนี่ก็อยากฝากเพิ่นว่าเฮาบ่ได้ว่าเฮาสิคัดค้านบ่ให้เพิ่นเฮ็ดแต่ว่าขอให้เพิ่นนี่เอาไปเฮ็ดหม้องอื่นซะหม้องที่มันไกลชุมชนแม่ค่ะ